ก็เกิดเป็นประเด็นดราม่าระดับชาติกันอีกครั้งสำหรับการแข่งขันเกม TFT ที่ผ่านมา เพราะมันมีปัญหามากมายนับไม่ถ้วน ระหว่างการแข่งขันทั้งจำนวนผู้แข่งขันที่ไม่สมดุล แถมผู้เล่นบางชาติเนี่ยก็ยังจงใจรุมตัวตัดผู้เล่นชาติอื่นให้กับเพื่อนร่วมชาติ แม้แต่ผู้เล่นจากไทยเราเองก็โดนไปด้วย จนร้อนไปตามๆกัน เกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมาในโลกอินเทอร์เน็ตซะใหญ่โต ชนิดที่ว่าแข่งกันแบบนี้ไม่เห็นต้องมีพวกกูก็ได้ไหม ส่วนเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย มันก็เริ่มต้นจากการแข่งขัน Teamfight Tactics หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของ TFT เกมโหมดหลักยอดนิยมของเกมหมาอย่าง League of Legends นั่นเอง รายการแข่งขันในครั้งนี้ก็คือ SEA Regional ครับ ซึ่งมันเป็นการแข่งขันที่รวบรวมผู้เล่นจากโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เข้ามาแข่งขันกันเพื่อแย่งสิทธิ์ในการเข้าไปแข่งขันในทัวร์นาเมนต์หลักอย่าง World Championship ซึ่งภายในการแข่งขันนี้ก็มีปัญหาหลายจุดให้พวกเราต้องถกเถียงกันเป็นจำนวนมาก อย่างแรกก็คือ pro player ในแต่ละชาติที่ไม่สมดุลกันเลยสักนิดเดียว เพราะในตารางการแข่งขันก็มี player จากชาติเวียดนามเข้าไปแล้วถึง ยี่สิบสอง คน ส่วนอีก สิบ คนที่เหลือก็ผสมกันไป ยกตัวอย่างเช่นไต้หวัน สิงคโปร์ และก็ประเทศไทยของเรานั่นเอง หลายคนที่ได้เห็นรายชื่อผู้แข่งขันก็แอบกังวลว่ามันจะเกิดปัญหาหลายอย่างตามมาเราในการแข่งขันหรือเปล่า ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็จะเกิดขึ้นจริงๆ สิ่งที่พวกเขากังวลมันก็ได้เกิดขึ้น เพราะมีหลักฐานออกมาเพียบ เรียกว่า player ฝั่งเวียดนามเนี่ยตั้งใจที่จะรุมตัดผู้เล่นที่ไม่ใช่ชาติของตัวเองทิ้ง ใครก็ตามที่ไม่ใช่ทีมเวียดนามก็จะโดนตัดตัวกันแบบยับๆ ชนิดที่ว่ากะจะให้เล่นกันไม่ได้กันเลยทีเดียว หลักฐานมากมายก็ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าพวกพี่แกเนี่ยตั้งใจรุมตัดตัวของทีมชาติอื่น ที่น่าหัวร้อนมากกว่าเดิมก็คือไอ้กลุ่มคนที่ทำแบบนี้ คือพวกที่ตกรอบไปแล้ว เพราะต่อให้ชนะสักกี่รอบ พวกเขาก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบถัดไป ก็เลยจงใจตัดกำลังชาติอื่นแทน ต้องรู้ก่อนนะครับว่าสำหรับคนที่มีสิทธิ์ในการเข้ารอบอยู่แล้ว แต่ยังจงใจตัดตัวผู้เล่นคนอื่นๆนั้น มันก็เป็นการกระทำที่ยอมรับได้ ถือว่าเป็นการเล่นตามเกม แต่ในกรณีของแก๊งตัดตัวพวกนี้ ใครมองก็รู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเกมแล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ยจงใจตัดขาคนอื่นเขาชัดๆสำหรับชาติอื่นที่ยังมีโอกาสเข้ารอบ และต้องมาเจอกับแก๊งตัดตัวแบบนี้ โอกาสที่จะแห้วมันก็มีสูงมาก แค่ทุกคนลองนึกภาพตามนะครับ เข้าไปเล่นในเกม TFT คนเดียว และโดนอีก หกถึงเจ็ด คนที่เหลือ คอยแย่งตัวที่คุณจะเล่นดูสิครับ แค่นึกก็หัวอุ่นกันแล้ว แล้วนี่เนี่ยมันคือการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ที่ใหญ่มาก ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของใครสักคนหนึ่งเลยในฐานะนักแข่ง e-sport ยิ่งมาเจอแบบนี้ เป็นใครใครก็ต้องรู้สึกแย่และไม่พอใจอยู่แล้วจากภาพทุกคนจะเห็นได้ว่าผู้เล่นจากเวียดนามที่เล่นเป็น comp ของ แปด บิต โดยตัวหลักเป็นรีเวนแต่ในช่องด้านหลังของเขานั้นมีการซื้อตัวอย่างเว็กซ์ที่ไม่ใช่ comp ที่เกี่ยวข้องกับบอร์ดหลักของเขาเลยแม้แต่น้อย แต่เพราะภายในเกมมีผู้เล่นจากทีมชาติอื่น แก๊งเวียดนามพวกนี้ก็เลยจงใจซื้อตัวเพื่อตัดตัวของอีกฝ่ายนั่นเอง หลักฐานทั้งหมดก็ชี้ชัดว่าแก๊งผู้เล่นจากเวียดนามเนี่ยจงใจเล่นตัดตัวชาติอื่นให้ได้มากที่สุด เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบของชาติตัวเอง แม้แต่พวกเราชาวไทยเองก็โดนไปด้วยทำให้ใครที่มองการแข่งขันก็ร้อนไปตามๆกันแถมผู้ที่จงใจตัดตัวเนี่ยก็เป็นผู้ที่ตกรอบไปแล้วทั้งนั้น ยิ่งน่าเกลียดเข้าไปใหญ่ พอเรื่องนี้ถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็น พร้อมกับหลักฐานมัดตัวขนาดนี้ หลายคนเองก็ไม่พอใจ และออกมาแสดงความเห็นกันอย่างมากมาย ผู้ที่เข้าแข่งขันกับคนอื่นๆ ก็ออกมาบอกว่าพวกเขาก็โดนเหมือนกันทำให้เรื่องนี้ได้รับความสนใจมากยิ่งขึ้น การแข่งขันจบลงด้วยการที่ชาวเวียดนามเข้าไปแข่งขันในรายการถัดไป ทั้งลำดับที่ หนึ่ง และก็ลำดับที่ สาม ส่วนอันดับที่สองเนี่ยก็เป็นของผู้เล่นชาวสิงคโปร์ที่มีชื่อว่า Chaos ซึ่งพี่แกก็ได้ออกมาโพสต์ผ่าน X ในเชิงเยาะเย้ยว่าโดนรุมแย่งตัวแต่ก็ยังได้ไปแข่งขัน World อยู่พร้อมกับลงท้ายสั้นๆว่า แอล วี เอ็น ครั้งหน้าเอาให้ดีกว่านี้นะเพื่อน ซึ่งไอ้คำว่า แอล วี เอ็น เนี่ยมันก็หมายความว่าพวกเวียดนามขี้แพ้หรือว่า loser เวียดนามนั่นเอง โพสต์แบบนี้เนี่ยระวังทัวร์นาเมนต์หน้าโดนรุมหนักกว่าเดิมนะครับพี่ แต่ก็แอบสะใจอยู่นิดนึงเหมือนกัน นอกจากนี้ก็ยังมีผู้เล่นชาวไทยของเราได้ออกพูดถึงประเด็นนี้ด้วยเหมือนกัน อย่างโฟร์แมน สตรีมเมอร์และนักแข่ง TFT ระดับต้นของประเทศ ก็ได้ออกมาโพสต์บนหน้าเพจของตัวเองว่าเขาโดน Target Griefing หรือก็คือการที่โดนคนอื่นตั้งใจรุมตัดตัวของเขาคนเดียวให้เขาแพ้ เพื่อให้เพื่อนร่วมประเทศอื่นที่ไม่ใช่ SEA ได้เข้ารอบ ซึ่งเขายังบอกอีกว่าโดนทำแบบนี้มาตั้งแต่ TFT Set เก้า แล้ว และไม่ใช่แค่เขาคนเดียว แม้แต่ Full Time นักแข่งและสตรีมเมอร์ไทยอีกคนหนึ่ง รวมไปถึงคนอื่นๆในโซนที่ไม่ใช่คนเวียดนามก็โดนกันอีกเพียบ ต่อให้เล่นดี perfect ทุกตา ดวงขึ้นมือขนาดไหนก็ไม่น่าจะเข้ารอบอยู่ดี และมันก็ไม่แฟร์ที่เขาจะต้องมาโดนรุมแบบนี้ เขาแค่อยากเห็นระบบการแข่งขันในโซนบ้านเราให้ดีขึ้น เพื่อที่เราจะได้เห็นคนไทยกับโซน SEA ได้ไประดับโลกมากขึ้น คอมมูเกมนี้ก็จะได้ใหญ่ขึ้นไปด้วย ทั้งในบ้านเรา ซึ่งตอนนี้ดูเหมือนว่าพื้นที่ส่วนใหญ่จะเป็นของชาวเวียดนามซะมากกว่า ทำไงได้ ถ้าเทียบกันแล้ว เซิร์ฟเวอร์ของบ้านเขามันก็ใหญ่ที่สุด แต่มันก็ไม่แฟร์เลยที่ผู้พี่แก่จะมาทำแบบนี้ใส่คนชาติอื่น ยังมีผู้เข้าแข่งขันจากสิงคโปร์โปรอีกคน ก็ได้ออกมาโพสต์ระบายเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว โดยพี่คนนี้มีชื่อว่าทริสตัน เขาออกมาบอกว่าเขารัก TFT และชอบมันมาก จริงๆทัวร์นาเมนต์ที่จัดขึ้นก็น่าจะสนุกที่สุดเท่าที่เขาเคยเล่นมา และเขาก็เตรียมตัวและฝึกซ้อมมาเยอะมากๆ แต่ใครจะไปคิดกันว่าจะต้องมาเจอกับการเล่นแบบนี้ของชาติอื่น แถมยังตั้งข้อสงสัยอีกว่าผู้เล่นชาวเวียดนามร่วมมือกันทำแบบนี้เนี่ยมันไม่ผิดจริงๆหรอ เห็นได้ชัดว่าพี่แกรู้สึกเสียใจและผิดหวังเอามากๆที่ต้องตกรอบไปทั้งแบบนี้ ซึ่งหลังจากที่พี่ทริสทานได้ออกโพสต์ระบาย ชาวเน็ตเวียดนามหลายคนก็ได้ออกมาแซะพี่แกกันเพียบ บ้างก็บอกว่าให้ฟังความทั้งสองฝั่งนะ พวกเราเล่นตามเกมถูกต้องทุกอย่าง บ้างก็บอกว่าทำไมไม่บอก Riot ให้ไปสร้าง TFT แบบตัวต่อตัวไปเลยล่ะ จะได้ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนอะไรแบบนี้ จริงๆ แล้วมันแค่กลุ่มเด็กน้อยที่ออกมางอแงเพราะตัวเองแพ้มันน่าสมเพชแค่เล่นเกมไปเงียบๆแล้วก็อย่าบ่นถ้าหากมีใครพยายามทำให้เกมเองเสียเปรียบโอ้โหเปิดมาแบบนี้ก็สวยสิครับหลายคนที่ติดตามเรื่องราวก็ไม่เห็นด้วยและก็ด่ากันไปมาแบบนี้หลักฐานชัดเจนก็อย่าออกมาแถอีกไม่ต้องพยายามอะไรแล้วเว้ยพวกเองชนะไปด้วยวิธีที่น่าเกลียดก็แค่ยอมรับมายังจะมาแถไร้สาระอะไรอีกความคิดเห็นจากคนอื่นๆเองก็เป็นทางเดียวกันที่ออกมาแสดงเห็นใจให้กับชาติอื่นที่ต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้และก็แอบแซะเบาๆว่าพวกเองควรมียางอายซะบ้างนะมาถึงตรงนี้แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทาง Riot จะออกมาให้ความสนใจกับประเด็นนี้หรือเปล่าจากที่ฟังมาก็จะรู้ได้ว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกของชาวเวียดนามที่ทำแบบนี้บางคนก็ให้ความเห็นว่าควรทำการแข่งขันคัดเลือกแบบแยกไปเลยจะได้หลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าวได้แต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปล่ะครับว่าหลังจากนี้จะเป็นอย่างไร
And then there's the other side that I think Mortdog talked about, which is the spirit of competition, which is what are you trying to do from a sportsmanship perspective, right? And this is the argument that goes into a lot of things that, like, for example, Wade Iverson argued about, which is like competitive integrity and the spirit of competitive integrity need to be preserved. I think that anybody that says something like this, which is holding the other two units or holding the other um, champions of other players, even jokingly, deserves kind of an infraction. That's almost like, because if he, if he said anything else, you're basically joking about cheating. At, at, that, that is at best. At best, you're joking about cheating. At worst, you're actually just cheating. So whoever this is, whoever, whoever whichever uh, moron decided to type this. Okay, actually, he might actually, he might be very smart. The, the guy who decided to do something very moronic, contribute to the action. I mean, this guy's an idiot. It's like you just, you're not supposed to actually type this stuff. Like, what, what are you actually expecting? If some, who, if you actually type this and you do, you do, you lack the, the critical thinking skills to stop you from typing like blatant things that can be interpreted as cheating, you deserve to get punished. So this guy, get him out of here. I mean, like, I don't, I don't care if he's joking or he didn't even do it or nothing even happened. You just, you can't, you can't joke about that stuff.
และเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่องราวนี้ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ